อืม
ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มี พระสมเด็จ เนื้อระฆังนะครับ ของหลวงพ่อพรหมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ มือซ้อนนะครับ อันนี้ อาจารย์นำมาให้ศึกษานะครับ วันนี้ก็เลยได้มีโอกาส นำมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองระฆังเก่านะครับ
ยิ่งหนักกว่านี้เลย
นี่นะครับ พิมพ์มือซ้อนก็มือก็จะซ้อนอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยในเนื้อทองระฆังเนี่ยก็จะมีเหมือนเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดนะครับเพื่อนๆนี่
เออแล้วหนูจะกลับยังไงอะเลิกเที่ยงนะลูก
นี่ เส้นเสี้ยนกระจายนะครับเพื่อนๆดู
เอาพ่อจะไปรับอะไรพ่อทำงาน เอา เออเลิกเที่ยง มันก็รีบร้อนนะดิ พ่อจะไปเวลามันจะทันหรือ
เนี่ยนะครับ ในเนื้อทองระฆังเนี่ยครับจะมีรอยลานนะครับเพื่อนๆทำให้แบบพิจารณาง่ายนะครับ
เออโอเค ไม่น่าจะสะดวกอะลูก จะกลับได้ยังไงล่ะเดี๋ยวค่อยคุยตอนเย็นแล้วกันเนาะ
นี่
อืม อ่ะ
องค์นี้จะเป็นผิวเดิมๆเลยนะครับเพื่อนๆ
หนูไม่รู้อะไรหนูอยากไปเรียนเนี่ย
จะมีแป้งรองพิมพ์นะครับ
เออ โอเคเดี๋ยวหาวิธีดูก่อนนะถ้าอยากไปเรียนครับ นะเดี๋ยวคุยกันตอนเย็นลูก ครับ
มีใบหูนะครับเพื่อนๆนี่นะ เรียกว่าเป็นรุ่นหลักของหลวงพ่อพรหมเลยนะครับเพื่อนๆนี่ อันนี้เป็นพิมพ์หลังเรียบนะครับเพื่อน จะมีหลังเรียบแล้วก็หลังยันสิบนะครับ
วิ่งได้ รอด ไม่รู้แต่สอง เขาต้องมีรอย แบบมันแบบเนี้ยสองจุด ข้ามมันไปหมดเลยถ้าจุดเดียว ได้หมดแล้วแต่
ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ สำหรับองค์นี้
สี่เหลี่ยม
อืม อ๋อครับได้ ได้ ลงมาข้างหน้าผสมเงินเหลืองตา ตา
รู้เลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออ ฉันขอเท่าเลย ก็ไม่ขาย
อืม
ซื้อสองเดือน สองเดือน ขึ้นมาชั่วโมงปุ๊บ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  แต่ถ้าเรื่องสอง อย่างได้ เดี๋ยว
ต้องเบา
เบาเบา เบา ไอ้ผม นะ
ใช่
แต่คุณได้ตังค์ นะ ว่า มีเป็น โอ้เป๊ะๆเลยนะ คือ เออ คือ
เดี๋ยวจ้างทดลองเลยนะดูแล้วจ้างทดลองเลย
เป๊ะเป๊ะ เป๊ะเลยนะหล่อมันหล่อ
อืมใช่
เป็นแบบหล่อ
ใช่
เนี่ย จะเข้ากับตันตันนี้กันนี่
ครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
นี่ สอง
สวัสดีครับ